โครงการบ้านเดี่ยวในซอยแจ่มจันทร์ถนนเกษตรนวมินทร์ The SYMMETRY NAWAMIN ตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์สำหรับคุณและทุกคนในครอบครัว มาเลยค่ะ เชิญเลยเดี๋ยวเราจะพาไปดูภายในบ้านกันค่ะ ว่าเป็นยังไงบ้าง มาเลยนะคะมาส่วนในของหน้าบ้านนะคะ แค่หน้าบ้านนะคะ ก็ตะลึงแล้วนะคะ เลขที่บ้านคือเริ่มต้นด้วย เจ็ดแปดเก้า เลยนะคะ เข้ามานะคะจะเป็นในส่วนของการจัดสวนนะคะ ค่อนข้างมินิมอลมากๆเลยค่ะ แล้วก็ที่จอดรถนะคะ ทางโครงการนะคะ จัดมาให้เลยจอดได้ถึง สี่ คันสบายๆเลยนะคะ ถัดมาค่ะ พอเดินเข้าบ้านมาแล้วนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของรับรองแขกนะคะ ก็คือว่า guest นะคะ สามารถมานั่งรอตรงนี้ก่อนได้เลยนะคะ เพื่อว่าให้เจ้าของบ้านนะคะ จะแจ้งจะเตรียมพื้นที่ให้เรียบร้อยก่อนนะคะ มุมสบายๆค่ะ มาถึงค่ะ แล้วก็จะมีในส่วนของสองโซนนะคะ ที่จะเป็น ลิฟต์นะคะ สามารถกดขึ้นไปได้เลยนะคะ ในทุกๆชั้น แล้วว่าถ้าใครนะคะที่แบบว่าสะดวกสำหรับอยากออกกำลังกาย ก็คือสามารถเดินขึ้นบันไดได้เลยนะคะ มาค่ะ มาถึงในส่วนของชั้นสองนะคะ มีห้องนอนนะคะ มีห้องนอนทั้งหมด สอง ห้องนอนนะคะ แล้วก็นี่เลยบรรยากาศนะคะ ค่อนข้างที่จะ cozy มากๆเลยนะคะ บรรยากาศคือค่อนข้างสะดวกสบายค่ะ แล้วก็ในห้องน้ำนะคะ จะมีให้กับห้องนอนทุกๆห้องเลยนะคะ พร้อมทั้ง walk-in closet นะคะ จะบอกว่าโครงการนี้คือใจดีมากๆเลยนะคะ คำนึงถึงในของทุกๆส่วนเลย ไม่ว่าจะเป็นห้องนอน walk-in closet แล้วก็ห้องน้ำนะคะ ชนิดที่ว่าสะดวกสบายพื้นที่กว้างขวางเลยนะคะ ในส่วนของห้องนอนทั้งทางด้านปีกซ้ายแล้วก็ปีกขวาค่ะ ถัดมาค่ะจะเป็นในส่วนของพูลวิลล่าเลยนะคะ พูลวิลล่าของหลังนี้นะคะ จะอยู่ที่ชั้นสามนะคะ บรรยากาศรับลมสบายๆ ค่อนข้างเย็นสบายเลย แล้วก็มีเสียงน้ำไหลตลอดเวลานะคะ แล้วก็ที่สำคัญเลยคือจะเป็นบ่อน้ำแร่นะคะ มาค่ะ ถัดมาเลยนะคะ ก็คือจะเป็นในส่วนของห้อง living room นะคะ บรรยากาศทั้งหลังนี้ก็คือ cozy มากๆเลย สะดวกสบายนะคะ สามารถพักผ่อนได้ พักผ่อนหย่อนใจ แล้วก็จะเป็น connecting area นะคะ ซึ่งติดกันกับห้องครัวนะคะ สมมติว่าใครมีปาร์ตี้นะคะ หรือว่าทานข้าวกับคนในครอบครัวนะคะ สามารถพูดคุยเล่นกันได้เลยนะคะ จะมีพื้นที่ที่แบบเป็น connecting เป็นแบบ common area นะคะ เพื่อความใกล้ชิดสนิทสนมกันมากขึ้นค่ะ ในส่วนของห้องครัวนะคะ เป็น built-in ให้ตลอดเลยนะคะ จะมีทั้งตู้เย็นนะคะ แล้วก็เตาอบนะคะ ถัดมาค่ะจะเป็นในส่วนของชั้นสี่นะคะ จะเป็นในส่วนของ Penthouse เลยค่ะ จะทั้งฟลอร์เลยนะคะ จะแยกโซนอีกเหมือนกันค่ะ ในทั้งส่วนของที่เป็นห้องนอนนะคะ แล้วก็จะมีโซฟานั่งสบายๆปลายเตียงนะคะ สามารถดูทีวีพักผ่อนหย่อนใจหรือว่าคุยเล่นกันกับลูกๆก็ได้เลยนะคะ ถัดมาค่ะ เอาใจนะคะสำหรับใครนะคะที่ยังคงชอบนะคะสายปาร์ตี้ค่ะ เราก็จัดมาให้นะคะ เป็นบาร์เล็กๆนะคะ ถัดมาค่ะ อีกส่วนหนึ่งเลยนะคะอยากจะบอกว่าเจ้าของโครงการคือตั้งใจมากๆเลยนะคะทำให้จะเป็นในส่วนของ walk-in closet ค่อนข้างที่จะกว้างแล้วก็ใหญ่มากๆ ในส่วนของตรงกลางจะมี island ให้ด้วยนะคะสำหรับเก็บพวกอุปกรณ์ accessory ของคุณผู้หญิงต่างๆนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเลยค่ะห้องน้ำนะคะ แยกเป็นหลายๆโซนเลยนะคะ จะมีในส่วนของอ่างอาบน้ำก็ดีนะคะ และจะเป็นในส่วนของโซน shower room ก็ดีนะคะ ค่อนข้างกว้างมากๆเลยนะคะ ใครสนใจนะคะ โครงการนี้นะ สามารถติดต่อสอบถามได้เลยนะคะ สามารถนัดชมโครงการบ้านได้เลยค่ะ ชอบกดถูกใจนะคะ ฝากคอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ในใต้คอมเมนต์ได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราเจอกันในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ไปก่อนค่ะ ขอบคุณค่ะ